สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งรอบดึกนะคะ ก็นุกทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ นุกขอกราบขอบพระคุณแม่นาที่เมตตาให้นุกได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆนะคะ ได้มา เอาไว้ให้เด็กๆได้อิ่ม ได้กินทุกวันนะคะ นุกก็ขอให้แม่นา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พร้อมครอบครัวก็ขอให้แม่มีความสุข แล้วก็หน้าที่การงานราบรื่น เดินทางไปไหนใกล้ๆขอให้ปลอดภัยนะคะ แม่เมตตาเด็กๆเสมอมานะคะ ตั้งแต่นุกอยู่บ้านหลังเก่านะคะ เมตตานุกเมตตาเด็กๆมาเสมอมาเลย ซึ่งณวันนั้นจนถึงวันนี้แม่ก็ยังเมตตามา ให้ตลอดเช่นเคย แล้วก็ให้ความสะดวกสบายกับนุก คือมอเตอร์ไซค์ที่แม่นาซื้อให้นะคะ นุกก็ได้ใช้ประโยชน์กับเด็กๆ หลายอย่างเช่นกันนะคะ อย่างเช่นพาน้องไปทำวัคซีน พาน้องไปหาหมอไม่สบาย พาน้องไป ซื้อให้อาหารเด็กๆ บางทีก็คือมัน คือเป็นความ สะดวกที่นุกก็ไม่เคยคิดว่านุกจะได้นะคะ เพราะว่าแม่นาบอกว่ามันจำเป็นนะคะ นุกก็ได้ ไปหาเด็กๆได้ง่ายขึ้นนะคะกราบขอบพระคุณแม่อีกครั้งนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาเด็กๆมาทุกช่องทางนะคะนุกต้องกราบขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ก็นุกก็ออกมาดูแม่เฟื่องนะคะแม่เฟื่องไม่นุกไม่วันนี้นุกไม่ให้เขานอนในกรงแล้วนะคะ เพราะว่า เขาไม่อยากเข้ากรงแล้วนะคะนุกจะเอาจับเขาเข้าเขาก็สะบัดคือเขาก็เครียดนะคะ7วันที่เขาอยู่ในกรงก็เลยแผลเขาดีแล้วนุกก็เลยให้เขาได้อยู่ข้างนอกเลยนะคะ อยู่ข้างนอกให้เขาได้ผ่อนคลายบ้าง หน้าบ้านจะไม่มียุงชุมนะคะ เพราะว่ามันมีไฟถนนแล้วก็ยุงไม่ชุมจริงๆค่ะนุกอยู่ข้างนอกนุกรู้เลยว่ายุงมันจะไม่ชุม ก็ให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะ ให้เขาสบายใจสบายกาย <laughs> เขาก็อยู่ไม่ไกลจากลูกเขาแล้วค่ะ ลูกเขาก็อยู่ในกรงนะคะ